สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแฟนเพจ Thai Yo ทุกคนนะครับเมื่อนี้ผมกับมะนาวนะครับสองคนเนาะมาที่หาดคำสมบูรณ์พอดีมานวดที่เซกานะครับ ก็เลย มานั่งกินข้าวอยู่นี้ ตอนนี้เวลา บ่ายโมงครึ่งนะครับบ่ายโมงครึ่งนะครับ
บายเหรอ
ก็เลย มานั่งกินข้าวอยู่หาดคำสมบูรณ์พอดีมันบ่ได้ไกลกันนะครับ ก็เลยมาเบิ่งภาพบรรยากาศ คนหลายอีหลีเนาะช่วงนี้เพราะว่าเป็นวันหยุดยาว เป็นวันหยุดยาวแล้วคนก็
มันฮ้อนแล้วน่ะ
อืมคนก็มา มันฮ้อนแล้วก็มาเล่นน้ำเล็กน้อย ข้างหลังผมเนี่ย คือแบบเด็กน้อยเล่นน้ำหลายขนาดแล้วก็ คนย่างไปย่างมาก็หลายนะครับ ตอนนี้ผมมานั่งรอสั่งอาหารไป นะครับ น่าจะเบิดเป็นพันนะเมื่อเนี่ย เมื่อนี้น่าจะเบิดเป็นพันนะ แค่ค่าอาหารมาสองคน เพราะว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันก็เมนูมันก็แพงเหมือนกันมาเบิ่งดู ราคาต่ำที่สุดนะครับ ราคาขั้นต่ำที่สุดคือ อ่าสี่สิบบาทนี่ครับตำแตงตำถั่วแล้วก็ เมนูตำเนี่ยคือที่แพงสุดก็คือร้อยห้าสิบเราก็เอาร้อยห้าสิบเลย คือตำถาดนะครับแล้วก็ พอเป็นข้าวสวยเนี่ยคือยี่สิบไอ้ข้าวเหนียวยี่สิบบาทข้าวสวยโถแปดสิบ ข้าวจานยี่สิบนะครับแล้วก็ ข้าวผัดนี่ร้อยห้าสิบ ยำวุ้นเส้นร้อยห้าสิบนี่ครับที่เป็นเมนูยำแล้วก็ปลาเผาเนี่ยสองร้อยห้าสิบนี่ครับ แล้วก็พวกไก่ทอดนี่พวกทอดเนาะร้อยร้อยซาวนะครับข้างหลังมี เป็นพวกน้ำแข็งโซดาเป็นเหล้าเป็นเบียร์นะครับก็มีราคาของมันเนาะถ้าผู้ใด อยากมากะราคาคร่าวๆนะครับอันนี้เป็นราคาของร้านนี้เพราะว่าพอดีมี เอฟ ซี อยู่ ที่หาดคำสมบูรณ์เพื่อนบอกให้มาแหละแต่ว่า
บ่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
ผมจำจำบ่ได้ว่าเพื่อนอยู่ตรงไหนจำชื่อร้านเพื่อนบ่ได้นะครับต้องขออภัยเดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่ให้ทักเข้ามาใต้คลิปนี้ด้วยว่า เอ่ออยู่ร้านไหนเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวมาชิมนะครับ เพราะว่าคนหลายหนีบ่รู้พิกัดแล้วก็บ่รู้ว่าจะย่างไปทางไหนนะครับเดี๋ยวผมให้เบิ่ง ภาพบรรยากาศรอบๆนี่ครับทุกคน ตอนนี้เราก็นั่งอยู่ฝั่ง ฝั่งน้ำเลยนะครับ กะ เบิ่งว่า เด็กน้อยเล่นเป็นจังไหนนี่ครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับกินข้าวแล้วผมจะสิลงไปเขาบ่ได้นั่งคือใกล้ต้นไม้ในกับวิวก็อาจจะบ่ได้ดีเสียดายด้วยน้ำรอบนี้บ่ได้เอา กล้องมานะครับก็เลยบ่ได้ น่าจะบ่ได้ภาพสวยเท่าไหร่ เนาะแต่ว่าเดี๋ยวสิ ลงไป ขอถ่ายรูปน้ำเล็กน้อยนะหรือว่าสิได้ลงหรือบ่ได้ลงอ่ะเบิ่งกัน นะครับมาแค่สองคนก็เลยบ่ได้น่าจะบ่ได้ขี่บานาน่าโบ๊ทแล้วกันนะถ้าถ้าขี่ก็คือมะนาวก็บ่ได้ขี่นะครับ นะครับ อืม นี่แหละ คือภาพบรรยากาศน้ำอาจจะขุ่นจักหน่อยเพราะว่าคนหลายแล้วก็คลื่นแหงคลื่นจากบานาน่าโบ๊ทนี่ครับมึง บินเลยทางนั้น พูดอ่ะโอ้โหเป็นแบบว่าวเลยนะครับ ทุกคนพูดอ่ะเอ้ยบินมานะ โอ้โห สุดยอดอ่ะ <laughs> คนอยู่ใส่มานี่ คนคนนอนอยู่นั้นโอ้โห ฟาดบินเลย โอ้โหสุดยอดสุดยอดครับ ว่ารอมาไหนวะ เอ๊ะจากไหนวะนี่ถ้าคนตกจะรู้ได้จากไหนวะ ว่าคนตก อันนี้กันมีแบบ ขี่แบบเป็นทีมบ่กี่คนเนาะเดี๋ยวรอบหน้าถ้าเข้ามาหลายเนี่ยเขาจะได้ขึ้นไปเก็บภาพนั้นนำนะครับแต่ว่าตอนนี้บ่ได้มาหลายคนเดี๋ยวผมจะต้องไปซื้ออุปกรณ์ safety GoPro ผมนำเพราะว่า มันเกาะบ่ค่อยอยู่ ต้องมีแนวเกาะเอิร์กกันแหละ มันถึงจะอันนั้น แล้วก็สิไปซื้อตัว ทุ่นทุ่นด้ามจับนะครับที่ลอยน้ำได้นะเพราะว่ารอบก่อนที่ไปลาวกระโดดลงมาสูงนะมันก็เลย ลาวไปแล้วครับบ่แน่ใจอาการถ้ามันตกน้ำอาจจะหักไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะภาพริมๆนี่แหละแบบ ลูกหลานป่อตกกิ้งออกไปเลยอ่ะ โอ้โหเวียง โอ้โห เออ ปุระปุระ โอ้สุดยอดครับทุกคน อืม เอาเงินเหรียญไปจ้า มาเบิ่งดูครบบ่ นี่อย่าง มันคืออะไร เป็นไฟล์เหรอ นี่ครับเป็นไฟล์ที่เราซื้อมาเมื่อกี้เนี่ย
อืม
<laughs> ที่จริงมันก็ไม่ได้มีอย่างไรถ้วยใหญ่ กระดาษ ห้าสิบบาทได้เนี่ย ตัวสลายน้ำ
ค่ะเวลาอาหารยังประมาณ
คือ รอกับข้าวน่าจะ น่าจะ ไม่ได้หรอกครับ ซื้อกันนี่มากินอิ่มแล้วกัดทีลูกแล้วเนี่ย เขาจะเอามาก่อนเขาจะยังไม่ได้เลย ถ้ากลับมาอีกก็ซื้อเอาอีก <laughs> ตำถาดครับอันนี้เท่าไหร่นะร้อย ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบนะครับตำถาด
คลุกเลยไหม
อ่ะคลุกคลุกครับคลุกเข้าเข้าให้เข้ากัน มาทีละอย่างสองอย่างอืม ถ้าไม่ถึงชั่วโมงหนึ่ง ถ้าไม่ถึงชั่วโมงหนึ่ง เราก็ไม่ได้กินนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ถือว่าเร็วนะ เรากิน อันนี้ท่านะครับ ตำถาด ไม่ผ่านเลยนะครับ ตำถาดโบผ่านรสชาติเป็นคนละทาง เอาทุกอย่างมาโคเลโคเลใส่กันแล้วก็ พอยอใช่
เพราะว่าหิวแห้ง
อืม อันนี้ก็บทซอสเนี่ย นะ ไม่กิน อืม คือมันมันควรชดซดเนาะควรแบบ เร็วกว่านี้คือคนมาหลายแล้วรับรับบวกคันอ่ะคือแบบ แต่ละโต๊ะเนี่ย คือ แทบสิ
สิกินหัวกันละ
เป็นชั่วโมงของกำ
ทุกคนทุกคนโมโหหิว
เสิร์ฟแบบ เสิร์ฟแบบโต๊ะจีนนะ <laughs> มาด้วยอะไรอย่าง
ติดค้างติดค้าง
อิ่มเบิ้ลแหละ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
อิ่มอย่างเดียวนี่อิ่มอะไรเนี่ย
ลองซื้อนี่มากินเนี่ย
อิ่มน้ำ
ห้าสิบ แนะนำถ้าผู้ใดมาหิวซื้อไปก่อน เขาอยู่นี่เขาเจ้าห้ามนำเนี่ยอาหารมาเนาะ คือที่จริงมันควรนำเข้ามาแล้วก็มาเช่าที่เหรอ
อืม ไม่ใช่ง่ายกว่านะ
อืม
สบายเลยแหละ
เผื่อได้ ผู้สั่ง ตำหงเนี่ยประมาณยี่สิบนาที แล้วก็หายไปเลยแล้วเนี่ย เขานั่งกินอยู่ในมานานแล้วนะ สิบกว่านาทีแล้วแต่ว่ามันกับบ่ได้ อันนั้นเลย บ่ได้มีอย่างมามาเพิ่มเลย
น้องข้าวร้อนไหมข้าวอุ่นข้าวเหนียวร้อนไหม
มาไหม เย็นมาก
เหมือนกันนะ
ข้าวเย็นมากเลย ต้มยำมาแล้วครับทุกคน นะครับทุกคนต้มยำแบบดูมันต้มยำปลาเนื้ออ่อนแบบไหนตักดู อ๋อ
ไม่ใช่ค่ะอันต้มยำปลาน้ำของ
โอเค อืม
นะ
อืม
อยู่ลาว
ไม่รู้ ไม่เคยกินไม่ได้กินต้องตักเลย ตักมาชิมหน่อยครับ ข้าวเนี่ยเย็นมากข้าวบ่ร้อนเนาะ ควรเน้นให้มันอุ่นตลอดเนาะ ป่า
อะไร
ปลาน้ำ
มันจางเหรอ
อืม
เอารับ
กันให้ใหม่นะครับ ขายชิมอันนี้ครับ ชิมต้มยำปลาเนื้ออ่อนนะอันนี้สองร้อยห้าสิบเลย
ว้าย ได้ไหม
ได้ได้ อันนี้อันนี้โอเค
สีสันมันน่ากินอยู่
สีสันมันน่ากิน อืม ก็โอเคอันนี้อันนี้อันนี้ถือว่าแซ่บอยู่ ปลาเนื้ออ่อนแบบ น่าเป็นปลาป้อมหรือปลาแบบอย่างนี้นะ
อ่ะ
อืมครับ อันนี้ผมผมผมแน่ใจได้เรื่องปลาแต่ว่ามันโอเคเลยอะ มันร้อนมากินกับข้าวเย็นนะ
ต้องกินกับข้าวสวย
อืม ดีนะที่เราสั่งมันทิปเดียว คือจะบาททิปเนี่ยครับ ถ้าสั่งมาสองติ๊บเนี่ยคือ
บ่เบิด
น่าจะ
บ่เบิดแน่นอน
น่าจะบอเบิร์ด ติ๊บเดียวนี่ก็ยังน่าจะบอเบิร์ด ลองชิมดู เป็นไง
ยังไม่ได้เข้าปากเลย
เอาเหรอ
อืมอร่อยอยู่
มาแล้ว เมนูนี่อย่าง
กุ้งเผา
กุ้งเผาเหรอของมะนาวกี่ตัวสองสี่หก แปดเก้าตัว
สองร้อยห้าสิบบาท
เลขสวยสองร้อยห้าสิบบาทครับนี้ อันนี้ร้อยซาวครับ ไส้นะไส้ตันทอด
ใส่ไก่คุณ <laughs> ที่แรกมันบอกให้เอาเขียนใส่ไก่ทอดกระเทียมเอ้า
อ่ะ
มันก็ซิมีเหรอใส่ไก่
น้ำจิ้มไหนเป็นน้ำจิ้มไหน
ไม่รู้
อันนี้น่าจะเป็นเมนูทอด อืม
โอ้โห
แต่ข้าวเย็นเย็น
อืมหัวกุ้งช่ำๆอือหือ
มันแบบกินมากเลยอืม
อือหืออื้อหือ ซีฟู้ด โอ้โห อือหือ
อืม
อร่อยเนี่ย
ใช่กับแซ่บ
อันนี้เพิ่นเผาเหรอหรือเพิ่นทอดเหรอ เผาอ่ะ
ย่าง แล้วก็มาเคลือบเกลือทีหลังหรือเปล่า
อ๋อ อืม หัวกุ้งแบบคือดีมาก
ไซส์ใหญ่ๆไซส์ใหญ่อยู่เนาะ
อืม
กินจังไหนเนี่ยกินกุ้งหมดเป็น
อือหือ
อืม โอ้
โอ้โห หมุนบัด
เป็นจังไหน
เออ
นี่
นี่นี่ซีฟู้ด
อันนั้นคืออย่าง
อันนี้ก็นั่นคือกัน มันเคยมีให้สองแบบ กุ้งช่ำๆเบิ้ลเลยเธอ
นี่เหรอ
มันไม่ได้เลยเธอทำเมื่อกี้เนี่ย
อืม คักอยู่ เนาะ
อืม
ตำของเราก็เหลือเครื่องจานนะครับ ต้องมาหลายกว่านี้เนาะ
อืม
มันต้องสั่งม่วน ว่าจะเอาไอ้ตังมาแต่ว่าเรามานวดเนาะมือเนี่ยฮะ
แม่น
มานวดร้าน
มัน
ฟุ้งฟิ้ง
มันไกลอ่ะ
นวดเพื่อสุขภาพนะครับก็เลย บ่ได้เอามานำ ตัวนี้เนาะน้ำจิ้มคักเนาะ
อืม ขอทิชชู่หน่อย เออ
อืม มีน้ำจิ้มจิ้มซีฟู้ดสองแบบ
ไส้ตันทอดแซ่บปะ
อืม แซ่บนะ ลองชิมมั้ง
สรุปว่า บ่ผ่านแค่ส้มตำ อันอื่นก็ก็คืออร่อยอ่ะ
ใช่ส้มตำคือถ้าถ้าทำไม่อร่อยแล้วมันคือมันไม่อร่อยเลยนะ
ที่หลายกว่า
ตำแบบลาวแต่ว่า รสชาติแบบ
อืม
ไม่จัดจ้านนะนะ
ใช่
วันนี้มาฝากท้องไว้ที่นี่ ไปจำผิด
อ้าวเนี่ย เนี่ย
อืมขอบคุณครับ
ต้องกิน หัวมัน มันมาเยอะ
เซียนแกะกุ้งครับ เพราะว่าผมกินอย่างน้อยสองตัวก็พอแล้ว นอกนั้นจะเป็นของเธอ ผมไม่ค่อยมากเท่าไหร่แต่ถ้ากุ้งนึ่งเนี่ยโอเคอยู่ เป็นกุ้งธรรมดาฮะ มันเป็นกุ้งใหญ่นี่เนาะ
เออ
กุ้งนึ่งแล้วใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะ
อืม
อืม ผู้ใดอยากมาก็มานะครับ เอ้า
อะไร
ไหนตัวมันอ่ะ
กินแล้วไง
เหรอ
เดี๋ยวแกให้มา มันเปื้อนเลยเนี่ย
เจ้าก็ได้เนาะนี่
สักทอง
อื้อหือเกลือกระเด็นใส่หน้าเลย อันนี้เอาตีนออกปะ
เอาออก
ออกละโอเคนี่ครับทุกคน ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดสองสองรส
เอาดี
อืม กุ้งนี่โอเคอยู่สดอยู่เนาะ
หยิบน้ำเลย
โอเค พอละ พอละกุ้งอ่ะ ที่เหลือให้มะนาว
เจ๊นอน
เธอกินไส้เหรอ
อืมกินสองตัว
ไส้ยังบริซิมเลย
มาชิม
น้ำจิ้มอันไหน
นี่
น้ำจิ้มหวานเหรอ
น่าจะใช่
อุ้ย
ฮะ
มันอะไรวะ
มันเป็นน้ำจิ้มไก่
น้ำจิ้มอันสำเร็จรูป
อืม
อืม
เอาละ
ได้ระบอกแล้วแต่
หรือว่าเขาเจ้าราดเอา มันมีพักก่อน
เออแซ่บว่ะ
มันก็แก้มคักเลย
อืม
อันนี้ให้ผ่านอันนี้ให้อร่อยที่สุด
หน้ามันบอเขียวเนาะมันบอใสเนาะบอผ่าน ไม่น้ำตกแต่เลย
ก็บอกเมนูอย่างก็กุ้งเต้นฮะ
เขาก็กวาดขยะอย่างลงไป
กุ้งเต้นอะไร
อืม
โอ้กุ้งเต้น
หึ ก้อยกุ้งเต้นเหรอ ผมบอกว่ากินมันเสียมันอันนั้นเกินไป มันโหดร้ายเกินไป
เต้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพันยาใส่ปากสิ
อืม
แต่มันแซ่บนะ
อืม
เออว่ะอันนี้อร่อย
พอแล้วลูกพอแล้ว เอาตั้งมานี่แล้วลูกเอาตั้งมานี่ละ
เราขอตัวกินก่อนนะครับ
เอาตั้งมาให้ละ
ทุกคน มาหวังกันว่าจะพาลงเล่นน้ำหรือเปล่านะครับ
เอาตั้งมาให้ละ ตั้งมา
ขออนุญาตกินก่อนนะครับ
ยังไงคะแอดมินคะคุณจะไปเล่นน้ำเหรอคะ
เราจะไปถ่ายเล็กน้อยเราจะไป
อ๋อ กล้องกับบ่ได้เอาอันนั้นมาเฮ้ย
มาเริ่มเช็ดเช็ดกันน้ำมา
เออบ่ได้เอาเคสกันน้ำมา
ว่า เล่นน้ำอยู่
เด็กน้อยเยอะมากมื้อนี้ฮ้อนขนาดคนหลายหลายทุกคน ดีๆนะ บรรยากาศ คนหลายขนาดค่ะมื้อนี้เต็มเลย โอ้โห ลงทุนมาก <laughs> ไม่ได้ลงทุนดอกบ่ได้แท้แล้วเพิ่นอยากเล่นน้ำบ่ได้แท้ เด็กน้อยจะฟังขนาด อืมเด็กน้อยเล่นโซฟา โหดขนาด <laughs> ป้านาวนี่เล่นเล่นทีเดียวแล้วเศร้าเลยบ่ได้คืออยากเล่นอีกเลย ปวดแขนอยู่สามมื้ออะเล่นโซฟาเนี่ยบ่ไหว โอ้โหน้อยๆนี่เก่งขนาดแต่บ่ย้าน โอ้โหแอดมินฮอดพูนล่ะ เพิ่นอยากเล่นเพิ่นอยากเล่นเพิ่นอยากเล่นนะเพิ่นอยากขึ้นบานาน่าโบ๊ทเพิ่นน่ะบ่มีหมู่ โอ้โห ผู้สาว ผู้สาวขี่บานาน่าโบ๊ท ไปแล้ว โอ้โหแอดมินของเรา เฮ้ยไทยเล็กน้อย อ่าฮะ เอา ได้พวกและได้หมู่และได้หมู่และ <laughs> ว้า โอ้โห บ่ไหวเด้อเล่นอันนี้ เสียว อ๋อ ป้าเด็กน้อย โอ้โห บ่ไหวรุ่นนี้ ตายตายตายเฮ็ด ตกได้แท้ บ่เทเสย เด็กน้อยหลายขนาดเลย เทไหม ไม่เท ไม่เท โอ้เท <laughs> สาว อ้าว น้ำเข้ากล้อง <laughs> น้ำเข้ากล้องแล้วหนึ่ง เพิ่นลืมเอาอัน อันนั้นกันน้ำเพิ่นมาเพิ่นลืม มาแล้วทุกคนมาแล้ว
ไปแล้วเห็นเล็กน้อยเล็กน้อยโดดน้ำตาย
ทำเป็นแบบไปถ่ายคลิปใดๆแท้อยากเล่นน้ำ
เอาผ้ามาเช็ดหน้าจอให้หน่อย
ใช่ไหม
อืม
อยากเล่นน้ำใช่ไหมจริงๆแล้วอ่ะ
เอาผ้ามาเช็ดหน้าจอให้หน่อยครับ
ไหนดูหน่อยสิ
มันเหมือนน้ำเข้าเหรอ
พังพังโอ้โห
ทำไมมัน
อ้าว เอามาอุ้ย
เอ้า
เอามาเอามาวางไว้มาวางไว้แล้วไปเล่นไป
ไปเล่นอะไร
รู้หรอกว่าอยากเล่นน้ำอ่ะ
เอาแว่นออกก่อน
คิดถึงหลานเหรอ
หืม
คิดถึงหลานเหรออยากให้หลานมาเล่นด้วยเหรอ
รอบเท่าไหร่ครับนี่ สามร้อย มาพูดดิสองคน
ไปไปเล่นได้
เราก็จะกลับแล้วนี่ครับก็คือบอกให้เพื่อนมาเช็คบิล ประมาณ สิบกว่านาทีแล้วยี่สิบนาทีแล้วยังบ่มาอยู่นะครับนอกจากจะสั่งของนานแล้วก็ ยังเช็คบิลนานอีก ทำใจรอนะครับมาชิย่างออกไปแล้วล่ะ นี่อันนี้ที่เรากินนะแต่ว่ายังบ่เบิด เขามีกุ้งกับเมืองฝากให้ตังน้ำ กินบ่เบิดสองร้อยห้าสิบเหลือห้าตัว ครับ ต้มยำปลาแม่ออนสองร้อยยี่สิบ ข้าวเหนียวบวกเป๊ปซี่หกสิบ ได้ครับ ไส้ทอดหนึ่งร้อยยี่สิบหน่วย กุ้งเผาสองร้อยห้าสิบ น้ำแข็งสามสิบ
ขออภัยนะคะที่มาช้า
ครับ เป็นเจ็ดร้อยแปดสิบครับ
ลูกค้าเยอะมากวันนี้น่ะมาพร้อมกัน
ในที่สุดเราก็กลับมาแล้วนะครับก็คือเราต้องไปเช็คเองไปเช็คบิลเองนะครับ เราไปคำนวณเองเพราะว่าเพื่อนเขียนราคาให้แล้วก็ไปบวกเองเพราะว่าผมท่าตั้งนานแล้วแล้วบัดนี้เพื่อนก็ เขียนให้ลูกค้า ว่าลูกค้ามาหลายลูกค้าก็มีแต่หิวข้าวจริงๆมันก็หิวข้าวทุกคนนั่นแหละแต่ว่า
หัวร้อนเลยอ่ะ
คือผมบอกให้ไปเช็คอินนานแล้วแต่ว่าเพื่อนก็บ่ได้เช็ค
เพื่อนผัดเพื่อนผัดไปนั่งอยู่เก้าอี้อยู่เนาะ
อืมไปนั่งอันนั้นแล้วแบบ เรามาโทษว่าลูกค้าเมื่อนี้มาหลายนะครับเขามาหลายแล้ว กะยากมีแต่คนหิวข้าวว่าซั่นถ้าเขาบ่หิวข้าวเขาก็บ่มาเนาะ <laughs> ร้านเพิ่นอยู่ทางนี้แหละ <laughs> เพิ่นว่ามื้อนี้ลูกค้ามาหลายว่าซั่น ต้องเข้าใจแม่ค้าโอเคผมเข้าใจแต่เมื่อกี้เนี่ยผมจ่ายไป เจ็ดร้อยแปดสิบบาทนะครับคือไม่มีใครเข้าใจผมเลย แพงนะเนี่ยเจ็ดร้อยแปดสิบสองคนโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราพามาเที่ยวหาดคำสมบูรณ์นะครับเป็นทริปแบบทางผ่านเนาะพอดีมาก็เลยมานะครับโอเคไปแล้วสวัสดีครับ